มาแล้วโจ๊ก
ไปพักได้ไหมขนม
โจ๊กหมูสองถุง
ไข่ด้วยเป็นเท่าไหร่เอ่ย
ผักห้า
นี่เขามีก๋วยจั๊บด้วยอร่อย
พี่กี่ถุงนะ
สองจ้ะ
สองถุงใส่ทุกอย่าง
เอ่อเอาโจ๊กหมูอย่างเดียว
ไข่เอาไหม
เออไม่เอาจ้ะ อีกถุงนึงแยกผักนะจ๊ะ
พี่ไม่เอาไข่
ไม่เอาจ้ะ ได้แล้วโจ๊ก ค่ะ ตลาดเช้าอ้าว นี่มันมันตอนนี้มันนั่งเฝ้าร้านหมูปิ้ง ร้านขนม อยากกินอ่ะแต่วันนี้ยังมีของกินแล้วมีขนมหวานแล้ว ร้านน้ำ เออ ร้านก๋วยเตี๋ยว อยากรวยต้องร้านนี้ โอ้ ของกิน ร้านนี้ก็ชอบมาซื้อปลาทอด ปลาทอด อ่า ปลานึ่ง ชอบกินปลานะ ซื้อขนมไปฝากลูกน้องด้วย นี่ ลูกน้อง เอา ไม้ละห้าบาท ยี่สิบ สามสิบ จ้ะ
พี่ตับอย่างเดียวเนาะ
จ้า
สามสิบครับผม สองเดี๋ยวผมทอนให้ อันนี้ตังทอน ขอบคุณครับข้าวเหนียวไหมครับ ข้าวเหนียวด้วย
นี่ นั่งกันตรงนี้เลย อืม เมื่อกี้ขนมครกอันนี้ร้านข้าว <coughs> ร้านแกง เลือกเอา เลือกเอา มีให้เลือก มีให้เลือก เยอะแยะเลย อันนี้ก็ร้านหมูปิ้ง อันนี้ร้านปลาต้องโก แต่เรากินของกินพิมพ์ อ่า ขนมร้านนี้ก็อร่อย นี่ นี่เขาทำเองนะ มีให้เลือกหลากหลาย จะใส่บาตรก็ได้ นี่ ร้านข้าวไข่เจียว
ร้อนๆเลยครับ
นี่ อันนี้ร้านหมูทอดร้านหมูฝอยข้าวเหนียว นี่ไง ร้านขวัญใจเรา ไม่ได้เจอหลายวัน โอ้มีแตงไทย อุ้ย มีมะไฟด้วย โอ้ย มีแก้วมังกร <laughs> แก้วมังกรสามลูกยี่สิบ โอ้ยมีมะละกอ มะเขือ ไม่รู้จะทำอะไรกับข้าวดี โอ้ย อันนี้ซื้อไปให้เด็กๆดีกว่า อ่า โอ้ยมีเงาะด้วย ยี่สิบ ยี่สิบ โอ้ยมีกล้วยน้อย มีผัก ตรงนี้มีคะน้าต้นใหญ่เลย มีคะน้าต้นใหญ่เอาไปต้ม เดี๋ยวนะ ขอตั้งก่อน หาตั้งก่อน เอาให้ครบร้อย โห แต่ก็ซื้อแล้วนะ ไม่เอาดีกว่า อยากได้อะไร แม่เขากินไม่ได้เลย อ๋อ นี่ซื้ออันนี้ให้น้อง น้องชอบ อันนี้หนึ่งอย่าง แตงไทย มีในตู้เย็นอยู่เหรอ เอาไงดีวะ <laughs> ไม่เอาดีกว่า สองอัน อัน เอาอะไรดีเนาะ มีกระท้อนด้วย อันนี้มีกระท้อนอ่ะ สามลูกยี่สิบ อันนี้สาลี่ เอาไงดี มีเงาะด้วย อันนี้เงาะแดง
อะไรดีครับ
อันนี้มันเน่าตุด นี่ สามอัน วางไว้ก่อน เลือกอีก คะน้านี่ยังไงจ๊ะ เอาอันนี้ เดี๋ยวหิ้วไม่ได้ <laughs> จ้ะ
เอาออกได้ไหมครับ
นั่น
แก้วอื่นครับเดี๋ยวผมบอกให้
ถุงละยี่สิบหมดเลยใช่ไหม อ่า ถุงละยี่สิบหมดเลย กี่ถุงอะ สี่
ร้านร้าน
อ่า ไปดีกว่า พอละ จ้ะ โทษนะคะ โน่น อันนี้ก็มาเปิดแต่เช้าเลย ตอนเช้า คนก็เยอะๆ ประมาณนี้ นี่ ขนมน่าอร่อย อันนี้ร้านผัก ไม่รู้จะซื้ออะไร ปลาทูก็มีแล้ว เช้าเช้า จะมีตลาดเช้าตลาดเย็น เขาแยกส่วนกัน อ่า กันลันลาประมาณนี้แหละ ก็มีของกินให้ แต่ว่าต้องมาก่อน เก้าโมงเช้า เก้าโมงเช้าเขาก็จะเริ่มเก็บกันแล้วอะ ของก็จะเริ่มหมดแล้ว คนก็เริ่มจะเริ่มซาเขาไปทำงานกันหมดแล้ว ลันลากัน บรรยากาศ นี่ หมูทอดนี่ก็อร่อย กับข้าวเหนียว แต่ช่วงนี้งดก่อน ร้านเนี้ยซื้อไปให้น้อง แต่วันนี้มือไม่ว่างแล้ว ยังไม่หายติดเลย ฝั่งโน้นอ่ะ อ่า พักเหนื่อยแป๊บ <laughs> โอ้ยใส่แมส แล้วก็เดิน ก็จะประมาณนี้ นน ยังไม่หายติด ถ้านัดใครก็เช้าก็เช้าเลย สายก็สายเลย ลาดพร้าว นะ จ้า นี่ บรรยากาศ รถไฟฟ้า น้องเก้งหวย นู่นเลียบทางด่วน รถติดอ่ะ รถ รถติดบนสะพานเลย จอดเห็นจอดนิ่งๆแต่ไกลเลย เดินแวบไปแวบมาสะพานลอย <laughs> ดูบรรยากาศยามเช้า กทมจ้ะ กทม ตอนเช้าก็จะมีตำรวจจราจร ไม่งั้นก็อาสา โอ้สภาพตามนี้เลย ดูสิ ติดไปถึงนู้นนะมั้ง เดอะมอลล์บางกะปินั่นแหละมั้ง เปิดเทอมด้วยแล้วอ่ะ ครบเซตเลยตอนนี้ ศุกร์ต้นเดือน สถานการณ์ก็รถคับคั่งเห็นไหม เวลาเขาขับอ่ะ คนที่ขับเลนซ้ายสุดอ่ะคือขวาของกล้องอ่ะ ที่ติดริมฟุตบาทอ่ะเขาก็จะชิดขอบ เพื่อให้เอเส้นป่าเราว่างทั้งสองด้านเลย คนที่ขับด้านใน เขาก็จะชิดขวาไว้เนี่ย เขาจะได้โล่งแล้วมอเตอร์ไซค์ก็จะได้วิ่งสองเลน เวลา เวลาเปลี่ยนเลนทีก็จะเป็นปัญหาทำให้รถตัวเล็กๆเนี่ยรถติดนู่นนะยาวไปถึงนู่นน่ะมอเตอร์ไซค์เยอะมากเยอะๆพอนับแล้วก็พอๆกับรถยนต์เลย โอ้ มี มีตัวน้อยมีตัวน้อยด้วย โอ้ยขับระวังระวังเนอะ เขาเลี้ยว อ้าวโหนด ถ้าขับบีบสองเลนอย่างเงี้ยมันก็จะติดอย่างเงี้ยเขาก็ไม่กล้าแซงเนี่ยเนี่ยเนี่ย มันก็จะทำให้รถติด วุ่นวายดีไหมล่ะ ถ้าไม่มีความวุ่นวายก็จะมีความเงียบสงบที่น่าสะพรึงกลัว รถไฟฟ้าไปแล้ว น้องเก๊ะหวย โน จะไม่ให้มี พี เอ็ม ได้ยังไง นะ สภาพ โห รถ ชะลอตัว เนี่ย เออวันนี้รถขยะเข้า จ้าป้าเขาบ่นอะไรมาก็ไม่รู้ <laughs> เนี่ย พามาดูบรรยากาศ ใครที่เหงาเหงาอ่ะอยากดูอยากเห็นนี่แหละ มันก็ตื่นเต้นดีนะ <laughs> ดูมีชีวิตชีวาผู้คนกวักไขว่ โนรถเยอะ อยู่เลนกลางอ่ะดีที่สุดเพราะเลน เลนไอเลนในเอ้ยเลนนอกเนี่ย เลนที่ติดริมฟุตบาทเนี่ย ก็จะมีรถเมล์คอยชะลอจอดตามป้าย เนี่ย สองเลนข้างในอ่ะเนี่ยดีสุดแต่เลนกลางก็จะดีกว่าเพราะว่า มันจะไม่ต้องเลี้ยว แต่ก็จะเสียอย่างหนึ่งอะรถไอเวลารถเขาติดป้ายรถเมล์อย่างเงี้ยเขาก็จะแวบเข้ามาเลนกลาง เยอะมากดูบรรยากาศ คนที่อยู่ต่างจังหวัดอะเบื่อท้องไร่ท้องนาก็นี่มาดูนี่นี่ น้องเก๊กฮวย อ่ะ เขาก็จะมีแค่สามตู้สามเอ่อสามตู้เอ่อต่อขบวน นั่นดิยาวไปถึงนู้น ยังไม่มีทีท่าว่าจะจะหายติดอ่ะ นั่นน่ะไอ้ฟางนู้น <laughs> ขาออกชิวๆสบายสบายเลย เนี่ยตีนขาเข้า ใจเย็นกันด้วย โน่น โน่น โอ้ยเรียบทางด่วน ถ้ารีบก็ให้ให้ไปก่อนนะ ไปแต่เช้าเออถ้ารีบอ่ะ ไม่ต้องมารีบตอนนี้ <laughs> ทำอะไรก็เผื่อเวลาไว้ด้วย พอข้างล่างก็บรรยากาศประมาณนี้เลย นี่ สายแปด <laughs> สายแปด นอกป้ายเขาจะไม่จอดนะจ๊ะ เก้าหก เก้าหกนี่ อ๋อไปหมอชิดไปหมอชิด เก้าหกหนึ่งสี่ห้าไปหมอชิดเจ็ดสามนี่ไปน่าจะผ่านแถวสยาม สยามแล้วก็ไป ไหนนะ ไม่แน่ใจ ไปไม่ถึงสักที ไปแค่สยาม เอ่อ ก็ตอนเช้านี่รีบนี่ต้องแบบ จะไปไหนก็ต้องดูก่อน จะไปขึ้นเรือก็ได้นะเพราะว่าซอยเก้าสี่ก็จะทะลุทาวน์อินทาวน์ วัดเทพลีลา เอ่อรามคำแหงห้าสิบสาม เอ่อห้าสามห้าห้าสี่ เอ่อไปวัดเทพอะใกล้สุดแถวนี้นะท่าเรือ ท่าเรือก็นู่นไปโผล่สยามเหมือนกัน ประตูน้ำอ้าวเกี่ยวกันซะแล้ว ชนกันซะแล้ว อ้าวจะมุดทำไม แย่เลย ชนเขาดังแควกเลย ยิ่งรีบยิ่งยิ่งรีบยิ่งแบบ ยุ่งอ่ะ บรรยากาศ อ่ะแค่นี้ก่อนวันนี้พามาเลาะรถติด ซื้อของกินยามเช้า นี่แหละกทมเมืองแห่งความยุ่งเหยิง เจ็ดสาม โอ้สวนสยามนวมินทร์เดอะมอลล์บางกะปิโชคชัยสี่ เมืองไทยเข้ารัชดาแล้ว สถานทูตจีนก็ไปโน่นเลยแล้วก็ดินแดงประตูน้ำ สำนักงานตำรวจแห่งชาติเออใช่แล้วก็สยามสนามกีฬา ถนนบรรทัดทอง หัวลำโพงเยาวราชสะพานพุทธเออใช่ใช่ใช่ไปถึงสะพานพุทธ อ่ะ สะพานพุทธเออไปเยาวราชไปเยาวราชก็ต้องนั่งตัวนี้แหละ อือฮึ นี่ แหมรถใหม่อะพุทธัก โอ้โห <laughs> รถใหม่ เจ็ดสามเจ็ดสามนี่วิ่งวนรามคำแหงรัชดา ใช่แล้วก็มาดูบางกะปิ เอาละแล้วพอละ วันหลังก็พานั่งอันนี้ไงสายแปดในตำนาน อ่าหนึ่งเก้าหนึ่งนี่จะไปวัดเสมียนมะวัดเสมียนวัดเสมียน <laughs> วัดเสมียน เอ่อวิภาวดีอ่ะลาดเอ่อจะไปเส้นรัชดานี่เลี้ยวเลี้ยวรัชดาไปทางศาลอาญาน่าจะใช่ประมาณเนี้ยอ่ะอ่ะพอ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 ยาวแล้ว